สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับพบกับเราช่อง พลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ วันนี้อยู่ที่ <coughs> มันตะกลางนะครับ อยู่กับแม่บัวตอง ของเรานะครับ ก็ วันนี้ มีสับปะรดกับอ้อยนะครับ แม่บัวตอง ผมได้มาทำความสะอาดหนึ่งรอบแล้วนะครับ ดูท้องครับอิ่มเลยวันนี้ ก็ พยายามหาอาหารให้เขาเยอะครับ เพราะว่าเป็นช้างที่ ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วนะครับ เราก็ เราไม่ค่อยให้เดินให้ผูกไว้นะครับ ดูท้องครับกินอิ่มมากครับวันนี้ ก็วันนี้นะครับ ก็มีผู้มีอุปการะคุณจากกรุงเทพนะครับ บอกว่าให้ซื้อกล้วยมาให้แม่บัวตองกับโดโด้ทรัพย์มงคลนะครับ ส่วนคุณแม่บัวตูมนะครับ เราได้เอาไปฝากไว้กับน้านะครับ เพราะว่า ไม่ทันจริงๆครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมรับหน้าที่สามเชือกเลยนะครับ ส่วนควานติดธุระนะครับ ควานโดโด้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ กล้วยนะครับ เราจะมาให้คุณยายนะครับ คุณป้านะครับ เอาลูกอ่ะ เก็บอ่ะ ก็ขอบคุณ ไปทาง คุณพี่ที่อยู่กอทอมนะครับ ที่ได้ส่งค่ากล้วยมาให้ คุณแม่บัวตองคุณแม่บัวตองกินนะครับ กับโดโด้ทรัพย์มงคลด้วยนะครับ ครับ เอาลูกอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ กินช้าหน่อยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวป่ะ วางไว้นี่เลย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำตามจัดแจงให้ก่อนนะครับ กินเร็ว เป็นยังไงไม่ชอบกล้วยเหรออ๋อ มาแปลครับ กินอ้อยครับกล้วยไม่กิน ขึ้นจะกินอ้อยครับ เดี๋ยวเราจะกองไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคงเก็บกินหมดแล้วครับ กินกล้วยด้วยกินอ้อยด้วยครับ กินสับปะรดทีเดียวสามทีเลย <laughs> สามอย่างนะครับดูครับ ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วนะครับคุณแม่บัวตองครับ <coughs> ขอบคุณคุณพี่มากนะครับ นี่เราได้ซื้อกล้วยมาให้กินแล้วนะครับ นี่ ก็เหตุผลที่ไม่ค่อยเอาเขาเดินแล้วก็ไปที่อื่นนะครับ คุณแม่บัวตองนี่เป็นช้างที่ถ้าเปลี่ยนที่แล้วค่อนข้างจะนอนยากนะครับ จะไม่ค่อยนอนนะครับ ส่วนอยู่ที่นี่นะครับเขานอนดีครับ เนี่ยครับ นอนดียังไงครับ เนี่ยครับสังเกตนะครับมันจะมีใบไม้ติดตามท้องเนี่ยครับ แสดงว่าเขานอนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีรอยกิ่งไม้ข้างๆท้องอย่างเงี้ยครับแสดงว่านอนทับกิ่งไม้เงี้ยแสดงว่าเขานอนนะครับ เอา ก็เดี๋ยวเราจะไป ที่พี่ทรัพย์มงคลกับ โดโด้ต่อนะครับเพราะว่าวันนี้ควานเหมาสามตัวเลยครับ บ๊ายบายก่อนลูก ไปก่อนนะขอบคุณมากครับขอบคุณ คุณพี่จากก.ท.ม.ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ ครับเราก็ ไปขับรถมาจากบ้านตะกลางแล้วครับ มาเจอโดโด้แล้ว โด ดีครับกันเร็ว ขับดีๆลูก ขับสวยๆ อ่ะกินกล้วยก่อนนะเก็บมา อืม อืม กล้วยแล้วนะครับ อันนี้ก็จาก เอฟ ซี นะครับนู่นไอ้นู่นร้องรอแล้วครับ เดี๋ยวทางนี้กินก่อน พี่ไปทางโน้นก็ต่อครับ ก็ สวัสดีครับก่อนลูก ครับก่อน สวัสดีครับก่อน ครับไปสวยเร็วเออ ครับกันเร็ว ครับเสียง ครับก่อนลูก ครับก่อน เต็มปากอยู่ครับ เดี๋ยวให้พี่โดบ้าง พี่โดครับ โดครับ โดครับ ครับเร็ว ครับเร็วดู ครับไปสวย ครับเสร็จนี้เรา ก็ จะเอาไป ลงทุ่งนะครับ เอาไปผูกไว้ในในนานะครับ ก็ขอบคุณไปยังคุณพี่จากกรุงเทพด้วยนะครับ ที่ ส่งค่ากล้วยมาให้น้องๆนะครับ บุญถูก อาปาก อาปากบุญ นี่ปอนปากแล้วปั๊บ หวานครับหวานครับ อีกไหม เอา เจ็บครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว ครับเลย ครับเสียง ครับ ครับดีๆ ครับมาลูก ลูกครับก่อนลูก อ่ะ ครับ ก็นานๆได้กินทีครับ รู้สึกว่าจะ หวานไหม หวานบ่ครับ อีกเสียงหนึ่ง อีกเสียงหนึ่ง ไม่เอา อีกเสียงหนึ่ง ไม่ให้ต้องทำตามดีๆก่อนวะ อย่าบังคับอ่ะเนาะ กิน เก็บดีๆ ครับเลย ครับ สวย ขอบคุณครับ เอฟ ซี ก่อนเร็วครับดีๆลูกแมวลง ครับยอด้วย ยอที่สวยลูก อืมอืมขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ก็ ขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มั่นขวัญยืนนะครับทำบุญกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับ ขอให้ท่านได้โชค ใหญ่ๆเหมือนกับช้างนี่นะครับ ก็หวีสุดท้ายแล้ว หวีสุดท้าย คนละครึ่งไหมลูก คนละครึ่งไหม ครับก่อน ขอบคุณดีๆขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเร็ว ครับสวยๆเลยแม่ลุงครับดีๆเจ็บครับดิ ถอยครับดิถอย ถอยครับครับดีๆลูกครับดีๆ ครับดีๆ เออครับสวยๆก่อน ไม่สวยเลย กินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน ก็ขอบขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับ อาหารช้างนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะหวีสามสิบบาท ก็แพงเหมือนกันครับ อ่าไม่มีท่านคงไม่ได้กินนะครับ <laughs> ครับก็ลูก ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเร็ว อืมขอบคุณครับเร็วมงคล เหลืออยู่เดี๋ยวแบ่งครึ่งอีกครับ อ่ะ ขอบคุณครับกันเลย อ่ะพอแล้ว ครับเจ๊ ครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ คุณพี่ จากกทมนะครับ ที่ส่งค่ากล้วยมาให้นะครับ ก็วันนี้เราได้ ทำการซื้อแล้วก็ให้น้องๆกินแล้วนะครับขอบคุณจาก ใจควานช้างนะครับขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันนะครับขอบคุณที่รักช้างนะครับ ก็ บุญใดที่ท่านก่อนะครับขอให้ตอบสนองท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องซีโดเอ่อช่องปลายซับมงคลซีโดโดโดนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ